ชื่อรถไฟคือ ไอ อาร์ ค่ะ ย่อมาจาก Interregion รถไฟนี้จะวิ่งระหว่างรัฐนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะแมวขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะเป็นชั้นที่ขายของนะคะ แล้วก็จะพาทุกๆคน ไปดู รถไฟประเภทอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ อี ซี ค่ะ คำว่า อี ซี นะคะ ก็แปลว่า Euro City หรือว่า ยุโรป City นั่นเองนะคะ ก็จะวิ่งทุกๆเมืองนะคะ ในยุโรปที่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ สวิสสวิสกรีดกราดกับแมวนะคะ พาทุกคนมาที่นี่เลยค่ะ Zurich Main Station ภาษาเยอรมันเรียกว่า Zurich Hauptbahnhof หรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า Zurich Gare Central นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแมวจะพาทุกคนนะคะมาดูว่าที่นี่เนี่ยมีรถไฟหลากหลายชนิดเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มีทั้งรถไฟที่จอดบนดิน มีทั้งรถไฟที่จอดใต้ดินนะคะ แล้วก็จะมีรถไฟเนี่ยมีหลายชนิด มีกี่ประเภทบ้าง มีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แม้ว่าอาจจะไม่ได้พาเข้าไปข้างในรถไฟนะคะ ทุกๆคันนะคะ แต่ว่าคันไหนที่จอดอยู่เนี่ย วันนี้แม้ว่าจะพาทุกคนไปดูกัน ถ้าพร้อมแล้วตามกันมาเลยค่ะว่ารถไฟใน Switzerland นั้นเนี่ยหน้าตารูปร่างและมีกี่ประเภทชื่ออะไรบ้าง ตามกันไปเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ รถไฟในประเทศ Switzerland มีอยู่หลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่เจอค่ะ เท่าที่เจอของจริงอะนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างข้างหลังนี้ก็กำลังเดินทางไปที่ คอนสแตนต์ค่ะ รถไฟประเภทแรกนะคะ ก็คือรถไฟที่อยู่ทางขวามือของท่านผู้ชมนะคะ ที่เป็นรถไฟสีขาวแดงนะคะ เป็นรถไฟของประเทศ Switzerland นะคะ ชื่อรถไฟคือ ไอ อาร์ ค่ะ ย่อมาจาก Interregion รถไฟนี้จะวิ่งระหว่างรัฐนะคะ อย่างเช่น วิ่งจากรัฐ zurich ไปรัฐเจนีวา วิ่งจากรัฐเจนีวาไปรัฐลูเซิร์นอะไรแบบนี้ค่ะ จะวิ่งระหว่างรัฐนะคะ Interregion นะคะ และอันที่อยู่ซ้ายมือนะคะ อันที่เป็นสีแดงเข้มนะคะ ก็คือ โอ เบ เบ Railjet ค่ะ หรือเป็นรถไฟที่วิ่งมาจากเมืองเวียนนาประเทศออสเตรียนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะหลายๆคนนะคะ ใครนะคะที่จะเดินทางในยุโรปด้วยรถไฟนะคะ ไปประเทศใกล้เคียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมนี ประเทศฝรั่งเศส ประเทศออสเตรีย หรือประเทศอิตาลีนะคะ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟข้ามไปได้นั่นเองค่ะ รถไฟคันนี้กำลังจะไปเวียนนานั่นเองค่ะ แล้วรถไฟที่เป็นรถไฟชั้นเดียวแบบนี้นะคะ จะมีทั้งชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วก็จะมีรีสอร์ทด้วยค่ะ อยู่ตรงกลาง รถไฟแบบนี้นะคะ คือรถไฟ ไอ ซี ค่ะ หรือว่า Intercity ค่ะ รถไฟ Intercity เนี่ยจะวิ่งทุกๆเมืองนะคะ ที่เป็นเมืองใหญ่นะคะ จะไม่ใช่วิ่งระหว่างรัฐแล้วล่ะ แต่จะเป็นวิ่งทุกเมืองเลยค่ะท่านผู้ชม คือเมืองใหญ่ๆนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นรถไฟที่จอดทุก stop แต่เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองอย่างเช่น วิ่งระหว่างเมืองใหญ่ๆในรัฐ zurich แต่ก็ข้ามไปรัฐอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ Intercity นะคะ บ๊ายบาย ตามตารางนี้นะคะ ก็จะมีรถไฟ เอส สอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ เอส สิบเก้า ไอ อาร์ สามสิบหก แล้วก็ เอส แปด S ก็คือเปรียบเทียบไปง่ายๆ ก็คือเหมือนกับรถไฟที่จอดทุก stop นั่นเองค่ะ เป็นรถไฟหวานเย็นและก็กึ่งหวานเย็นนะคะ อย่าง เอส สอง เนี่ยไปบ้านแมวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไปที่สนามบินได้ด้วยนะคะ ตอนนี้มันกำลังจะไปที่ zurich Flughafen ก็คือสนามบินนั่นเองค่ะ เอส สอง นี่คือก็จะจอดทุกๆ สองสาม stop จอดทีหนึ่งนะคะ ส่วน เอส สิบเก้า นะคะ แล้วก็ เอส แปด นะคะ จะเป็นรถไฟหวานเย็นที่จอดทุก stop นั่นเองค่ะ จะเป็นรถไฟที่วิ่งในระยะสั้นๆนะคะ จอดทุก stop เลย ส่วน ไอ อาร์ เมื่อสักครู่นี้เราเห็นไปแล้วข้างบนนะคะ ไอ อาร์ สามสิบหก ก็คือ Interregion สามสิบหก วิ่งระหว่างรัฐนั่นเองค่ะ ป่ะ ลงไปดูใต้ดินกัน อันนี้ก็เป็นรถไฟหวานเย็นนะคะ เอส เจ็ด ค่ะ เป็นรถไฟสองชั้นนะคะ รถไฟใต้ดินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟ S นะคะ ก็คือรถไฟที่จอดทุกๆ stop นะคะ หรือที่แมวเรียกว่ารถไฟหวานเย็น และรถไฟกึ่งหวานเย็น ตอนนี้นะคะ แมวขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ก็จะเป็นชั้นที่ขายของนะคะ แล้วก็จะพาทุกๆคนไปดูรถไฟประเภทอื่นๆเพิ่มเติมด้วยค่ะ ไปค่ะขึ้นไปข้างบนกัน พอเห็นว่ามีรถไฟอีกหลายๆแบบเลยที่เรายังไม่ได้เห็น รถไฟขบวนนี้นะคะ ก็เป็นรถไฟอีกขบวนหนึ่งนะคะ ที่นำเสนอเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถไฟ อี ซี ค่ะ คำว่า อี ซี นะคะ ก็แปลว่า Euro City หรือว่า Europe City นั่นเองนะคะ ก็จะวิ่งทุกๆเมืองนะคะ ในยุโรปที่ตามที่รถไฟนี้มี connection นะคะ อย่างที่เราเห็นอันนี้นะคะ ก็เป็น อี ซี Europe City ไปสิ้นสุดที่เมืองฮัมบวร์กประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ แล้วก็วิ่งผ่านเมืองโคโลนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเที่ยวโคโลนนะคะ ใครอยากจะไปเที่ยวฮัมบวร์กประเทศเยอรมนีนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟสวิสข้ามฟากไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ขบวนนี้คือ Euro City นะคะรถไฟคันนี้นะคะก็คือ ไอ อาร์ นะคะ เมื่อสักครู่แมวก็อธิบายไปแล้วเนาะ ไอ อาร์ คือ Interregion นะคะ วิ่งเห็นไหมคะ เขาจะวิ่งไปเลยนู่นเลยก็คือเบิร์นค่ะ สิ้นสุดสายนะคะ เป็นรถไฟชั้นเดียวค่ะ รถไฟจะชั้นเดียวหรือสองชั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ช่วงระยะเวลาแล้วก็ความความแออัดของประชากรนะคะ ตอนนี้ที่แมวมาเดินเนี่ยมันเป็นเวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆนะคะ ก็คนก็เลยไม่เยอะนะคะ แมวก็เลยใส่หน้ากากอนามัยบ้างไม่ใส่บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลๆห่างไกลคนแบบนี้แมวก็จะแมวก็จะป้องกันเป็นอย่างดีนะคะ ด้านนู้นก็จะเป็นรถไฟใหม่นะคะ เป็นรถไฟอ่าสองชั้นนะคะ รถไฟคันรถไฟคันนี้นี่น่าจะเพิ่งเริ่มใช้ได้ประมาณไม่ถึงปีนะคะ เพราะว่าเป็นรถไฟที่แบบเพิ่งได้รับการเอ่อออกแบบนะคะ ให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ ทั้งหนาวจัดร้อนจัดวิ่งในระยะไกลได้ มีสองชั้น มีห้องสำหรับเด็กเล่นนะคะ แล้วก็มีห้องสำหรับผู้ป่วยนะคะ รถจักรยาน และอันนี้นะคะก็คือรถไฟ อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็คือ อาร์ อี นะคะกำลังจะวิ่งไปที่เมืองชาฟเฮาเซนค่ะ รถไฟ อาร์ อี นะคะ หรือรถไฟ Region Express นะคะ เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกับ ไอ อาร์ คล้ายๆกับ Interregion นะคะ แต่ว่ารถไฟ อาร์ อี เนี่ยจะวิ่งแล้วก็จอดบ่อยกว่า หมายความว่าเขาก็มีโอกาสที่จะจอดระหว่างเมืองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันใน Hauptbahnhof นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะจริงๆนะคะก็ยังจะมีรถไฟอีกหลากหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Night Jet นะคะ ก็เป็นรถไฟตู้นอนกลางคืนนะคะ หรือว่าเป็นรถไฟวิ่งในมณฑลนะคะ หรือว่าวิ่งเฉพาะในเมืองอะนะคะ อย่างเช่นรถไฟฝั่งลูเซิร์นเนี่ยค่ะ ก็จะมีรถไฟเล็กในรัฐลูเซิร์นแล้วก็วิ่งต่อกันระหว่างเมืองต่างๆนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยคือพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่เคยมา Switzerland แล้วนะคะ หรือว่าเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศ Switzerland นะคะ ก็สามารถที่จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยตอนนี้รีวิวเฉพาะเวลานี้แล้วก็ชั่วโมงนี้แล้วก็เท่าที่มี แต่จริงๆแล้วนี่ก็คือถือว่าครบแล้วค่ะ เดี๋ยวแมวจะพาไปเดินดูนะคะ ว่าถ้าเรามองมาจากด้านหน้านั้น หน้าตารถไฟต่างๆจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือ Zurich Main Station นะคะ จุดนัดพบนะคะ Ticket Office นะคะ นี่คือ Ticket Office นะคะ อันนี้คือ อ่า Information Desk นะคะ แล้วก็ถ้าเรามองรถไฟจากด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะใครที่ชอบรถไฟนะคะ แมวคิดว่าดูคลิปนี้นะ อาจจะมีความสุขนะคะ เพราะว่าแมวก็พามาดูรถไฟเนาะในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ มีหลากหลายหลากหลายประเภทนะคะของ Switzerland นะคะ ตอนนี้เนี่ยประเทศ Switzerland เนี่ยมีรถไฟเฉพาะรถไฟชั้นเดียวนะคะ แล้วก็รถไฟสองชั้นนะคะ นี่ก็เป็นรถไฟใหม่นะดูสิ แต่วันใดนะคะ ถ้าประเทศ Switzerland ทำรถไฟสามชั้นเมื่อไหร่นะคะ แมวจะมารีวิวเป็นคนแรกเลยค่ะ <laughs> ล้อเล่นนะคะ สามชั้นคงเป็นไปไม่ได้นะคะ นี่คือเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเป็นรถไฟชั้นเดียวนะคะ แล้วก็รถไฟสองชั้นนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะและอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มสุดท้ายแล้วค่ะ และนี่ก็คือ ตู้จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัตินั่นเองค่ะ สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ถ้าใครซื้อไม่เป็นนะคะ ก็จะมีสำนักงานนะคะ ขายตั๋ว รถไฟนะคะ สำนักงานนี้นะคะ สามารถจองตั๋วรถไฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที จี วี วิ่งไปปารีสหรือว่า อิตาเลีย train นะคะ ก็สามารถวิ่งไปที่ประเทศอิตาลีได้เหมือนกันค่ะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใครที่มา zurich Main Station นะคะ อย่าลืมมาชักภาพกับคุณป้าอ้วนนะคะ คุณป้านี่น่ารักมากเลยค่ะ เป็นศิลปะ ของ นักจิตรกรรมชาวสวิสนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ถ้ามา zurich อะ ตอนนี้แมวมาโผล่อยู่ข้างหน้าสถานีรถไฟแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะสถานีรถไฟ zurich หรือ Main Station นะคะกำลังทำการ renovation นะคะ แล้วก็ นี่ก็คือรถ tram นะคะ ที่เราจะเดินผ่านในเมืองเดี๋ยวไว้ว่างๆนะคะ จะมารีวิวรถ tram นะคะ แต่ตอนนี้นะคะสวิสสวีทกรี๊ดกราดแมวนะคะ ขอลาทุกๆท่านนะคะ ไปด้วยบรรยากาศของถนนช้อปปิ้งบานฮอฟสตราเซอร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ระหวังว่าวันนี้คงจะได้ความรู้มากไม่มากก็น้อยเนาะไว้เจอกันคราวหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามกันด้วยนะ ลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ